สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้ว โอ้โห ของใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ สนใจแบบไหนก็จัดกันไปเลยนะครับ เต็มๆนะครับ ส่วนตัวลุงเนี่ยลุงเล่น เอ เค เป็นหลักนะครับ ส่วนซองยาวแบบนี้ลุงก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันจะใหญ่นะ ใหญ่เกินครับสำหรับซองยาว
แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดี
ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่น Free Fire
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่น Free Fire เท่าไหร่
ไปเล่นอะไรครับเล่นสาวเหรอ
ไม่เริ่มหัดเล่นเอา
อ๋อเอาวีแล้วโทร
บางครั้งก็ เอาวีแล้วก็ Roblox
สวัสดีครับอะไรเนี่ยซาร่าสวัสดีครับซาร่าใช่ไหมลงท้ายด้วยซาร่าเนี่ย ลุงก็เพิ่งจะลงสี่สี่สองกับเจ้าบอสไปสักครู่นี่
ลบเหรอ
เอ้ยไม่มีหรอกรุ่นนี้เกือบบูย่า
อยากลงสี่สองบ้าง
เกือบบูย่าถ้าไม่อ้าวลงสี่สองสภาพนาวินไม่ค่อยชุบอ่ะมันจะเล่นได้ไงวะ
เล่นได้เล่นได้
เป็นคนหวงอ่ะหวงไม่ไม่เอาไม่เอาอันตราย
โอ
เล่นกั้นนาวินได้อันตราย
อะไรเนี่ยปกติ อารมณ์บุญ
ลงบุญลงบุญ
ไม่มีเพิ่งเข้ามา
ลงบุญลงบุญลงบุญ
กำลังจะเปิด
นะเลขห้องอ่ะเลขห้องอ่ะเปิดสิ
อะไร ผมผมเก็บไปเยอะเยอะสุดแล้ว
เก็บเยอะสุดเลย
เมื่อไหร่
ห้า
ใช่ใช่
ห้าสามสี่ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ครับ
ของผม
มีไหมมีคนเล่นไหมครับ ห้าสามสี่เจ็ดหนึ่ง
ที่ลุงบอกสร้างห้องแคนเป็น
อยากได้เนี่ยปักธงอะ ปักธงแคนกับมอไซค์เนี่ย
อยากได้ เออใช่ใช่ที่มอไซค์ คล้ายๆมอไซค์เติมอะไรเงี้ย อืม กดเลยไหม อืม เขียน ไม่น่า
เออผมไปดูแล้ว
จวดนะครับต้นเกม ภาวนาอย่างเดียวครับอย่าเจอต่อ ตั้งใจเล่นนิดนึงแล้วกัน
สเต็ปมันคิ้วไม่รู้
แต่มันดีเกิน
จะหา จะหาทำนอกยินทำเหมือนเจ้ามังกรเอามายิน
ไว้เนี่ยมันกลาง โอเคได้สบายดี เฮ้ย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 ผมบินได้เฮ้ย เอ้า
ใช่เหรอ
เอ้าลุงผมทะลุเอ้าทะลุบ้าน เอ้า เดี๋ยวปืนเอาเด้งกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ เน็ตผมดีเกิน มีคนพูดใส่ผมหรือเปล่าเมื่อกี้เน็ตมันปิง เมื่อกี้มันเด้งไปเด้งมาเลย
พบศัตรูแล้ว
ยังไม่ได้ของเลยใจเย็น
ว่า ไปนะครับ
เอาปิดมาแล้วกัน อยู่ไหน
นะ
ลุงหนวดผมยิงปุ๊บเนี่ยสีชัดเลยใช่ไหม เน็ตปิงแล้ว
สกาหนึ่งตรงนี้นะ สกาหนึ่งสกาหนึ่ง
ของอยู่นี่
โอ้ย โอ้ย
เป็นอาร์คมาน่ะ ต่อนะ
โอ้ย โอ้ย เน็ตปาก โอ้ย
อ้าวเตลิดลง เวียนละ เลยมาไกลเลยแบบนี้
ซื้อซองบอกผมด้วย ลุงไหวอยู่แล้วเชื่อดิ
พบศัตรูแล้ว
นี่ไงตรงไอ้นี่ เนี่ยตรงไอ้วอลเนี่ยตรงลุงบุญเลย ลุงบุญเห็นไหม
ได้หลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ยเพื่อน ผมขอแล้วผู้สาวเนี่ย เฮ้ย
เก้าหนึ่ง
เพื่อนตายอยู่ไหน
มาเจ้าผู้สาว
เฮ้ย ไปขอขอขอจองยาว พี่บุญขอกระสุนหน่อย
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งจะไปดึงเพื่อนเนี่ย
ขอกระสุนก้อนโอเค ใช่ใช่อยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
ปั๊มอะไรอ่ะปตทหรือบางจาก
น่าจะใช่
ลุงทำปั๊บเนาะ หนักเจ็บหนักเจ็บหนักดันเลยดันเลยบอล
ไม่ใช่ใช่ ลุงนิดเดียว
เมื่อลุงบุญบอกว่าเจ็บหนักแล้วก็ชาร์จเลยครับลุงคิดว่าน่าจะมีแค่ตัวเดียว
มันขาดนิดเดียว
ทำอะไรอ่ะ ปั่นยาแบบนี้ก็เสร็จดีครับโอ้โหแล้วความหวังหมู่บ้านด้วย ความหวังหมู่บ้านนั่งนิ่งเกินไม่เปิดเสียงแน่เลยลุงว่า
ไม่ได้ กล่องทำ
ไปแล้วครับไปแล้วมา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 ใครจะไปกับลุงครับคนหนึ่งคนหนึ่ง
พี่บุญขอผมขอก่อน จะเล่นซองยาว
อะไรนะ
หนึ่งคนครับหนึ่งคนเดี๋ยวลุงจะไปเก็บตัวหลังให้
ซองยาวก่อนเอาซองยาวก่อนยิงซองยาวก่อน
มีไหมมีไหมไปแล้วไม่มีใครมาด้วยครับ ไม่มีใครมาก็ซุยดีครับจะลุยคนเดียวเลย ดูดูดูเจ้านาวินทำ
นี่ไม่รอ
ใช่เหรอ
อย่าโม้ จะมีเพื่อนมาดูไหมเนี่ย โอ้โห กินตดใครพี่จิโน่เหรอ เฮ้ยนี่ไอตัวนี้แหละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โหสองตัวสองสามตัวเลยลูก นี่ตึงด้วย
เจ็บหนักลงเจ็บหนัก
เฮ้ยเออเฮ้ย ผมมีจะดาวแล้ว
ผมจะออกแล้วนะลุงโอ้ผมออกไม่ได้เหรอ
หน้าลงหน้าลงลงชาร์จแล้วลงชาร์จแล้ว แม่ยังอยู่อีก โอ้ทุเรศลาดคิวลุง
ไม่ได้ล้านนะ
เฮ้ยตัวดีดหนีลุง
แต่ร้านไม่มี มันดีดไปชุบดิ
อยู่ชุบอยู่ชุบเอ้ยผมโดนหลัง
มันอยู่ไหนอะ
นี่มันอยู่เนี่ยกำลังจะขึ้นมาซ้ำเนี่ย เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย โอเคลุงหกร้อยนะลุง สวย
จุ๊บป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 ุ๊บ
มาเอายืนมาเอายืนมาเอาหน่อยตัวเดียวตัวเดียวเป็นนะ
ใช่ใช่มันเป็น ขออย่างเดียวเลย เฮ้ยนี่ อุ้ยเอามันหน่อยตึงตึงจัดลุง พี่บุญตั้งไอ้วอก่อนลุงตั้งไอ้วอชุบก่อน ชุบก่อนลุงอย่าชะล่าลุง
เจ็บมา
ลุงชุบชุบผมก่อนลุงใจเย็นชุบผมก่อน
Double kill.
ทำไมผมยิงไปตั้งเยอะทำไมมันไม่ตายลุงมายิงมันตาย แบบเมื่อกี้มันปาดหัวผมเลย พอเอ้ยมันปาดกรอบผม โอ้โหตั้งง่ายจะตาย
นะ ศพผมอยู่ไหน
ลุงเล่นไม่เก่ง ฮะ อะไรนะ ใช่ใช่ผมมีอยู่สองอันลุงมาเก็บหน่อย อยู่ตรงตู้เนี่ย พี่บูนมาเก็บ มาเก็บหน่อยตรงนี้ พี่บูนมาเก็บ พี่บูนมานี่ก่อนเมา ประตูวาร์ป นี้ โอเคเพื่อนเก็บลุงลุงกดตายเร็ว กดตายเลย
พบศัตรูแล้ว
งั้นผมขึ้นไปแล้วกันเอ้าเพื่อนเกือบตายแล้วเบิด โอ้ขึ้นไปเสียเวลา
ขอบคุณนะ
ปึ๊บ อืม เบาที่ไหนตายได้ไง
อยู่ไหนครับ
เฮ้ยมีเสียงคนนะ ตีนใครวะเนี่ยอุ้ยมีตัวบนเขา ยาว ยาวไปดิ เดี๋ยวห้าดาวน้อง ห้าห้าได้ด้วยอ้าวผ่านทูบนะน้อง
ขอบคุณนะ
หวานเจี๊ยบ ลุงทำไมลุง
ขอบคุณนะ
ชุบได้ไหม
เอาลุงสู้แล้วกันนะ ลุงวิ่งมาหาผมก่อนได้ อุ้ยเหมือนเห็นหัวคนนะ ตัวหนึ่ง
ตุย
เห็นแล้วผมเห็นตัวนึงเลย อุ้ยมันยิงได้ไงอ่ะ ลุงตรงผม
เจ็บมากเจ็บมากวันเจ็บมากตรงม้าตักสาย
ลุง ชุบหน่อยชุบหน่อย
Double kill.
เพื่อนชุบก่อนเพื่อน
ช่วยด้วย
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยขอบัตรทองเพื่อนชุบบัตรทองเลยก็ได้เสียมือ ไปเอา โอ้โห
เจอ
ลุงไปตรงศพผมเลยนะ มันดักอยู่ ระวังนะลุงมันดักอยู่ตรงศพผม โอ้โหมันน่าจะเล่นทุกคนลุงขึ้นมาหน่อยลุงมาแจมหน่อยมาตรงนี้หน่อย โอเคโอเค
เจ็บมากลงตัวนั้นน่ะลง
Quadra kill.
ตรงตู้ม่วงมันยิงผมมา
หัวแตก
โอ้โหบ้านข้างหน้าผมตรงตู้ม่วงเต็มเลย
ไม่เปรียบเลยมั้ง
ไปครับไปครับได้เวลาเคลียร์บ้านหลังนี้ให้
หมายถึงเขาดักรอ
เคลียร์บ้านหน้าเคลียร์บ้านหน้าให้ได้ไหมลุง
ลุงบุญสักนิดนึง จ้าเอ๋ นายเอาอีกแล้วนะ ทำไมเล่นไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยเปิด หรือไม่ใส่หูฟังกันไม่เปิดเสียงอะไรพวกนี้
ลุงยึดบ้านนี้ได้จะได้เปรียบเลยลุง
เข้ามาถึงบ้านขนาดนี้ยังไม่ได้ยินนี่ก็สุดเหมือนกันแล้วครับ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วบ้านหลังนี้ขึ้นได้เลยครับ
มีมี
เฮ้ยบ้านตรงกันข้ามไป
เอาไปครับลุงบุญ
ตรงนี้เลย
I placed a portal go.
อยู่กับบ้านเพื่อนเนี่ย
แล้วช่วงนี้ลุงหนวดก็ติด เล่นเนี่ยครับ คิดถึงบรรยากาศเหมือน ส่วนตัวลุงคิดว่ามันเหมือนซานติโน่นะเหมือนลูกเด้งลูกเล่นของการแยกร่างแล้ว move ไปที่หนึ่ง แต่ประตูอันนี้คือมัน move ได้ไกลกว่าแค่นั้นเอง
เฮ้ยเอาไปทันว่ะ
ลุงก็คิดว่ามันน่าก็โกงดีครับคือตั้งไกลๆเลย
พี่บุญหลบหน่อย
สี่ตัวไว้
ผมขอผมขอตรงมุมนี้
move ไปด้านหลังอันนี้น่าเล่นอยู่
เฮ้ยมีคนเพิ่มเพิ่มมาคนหนึ่งอยู่บนฟ้าแน่นอน
จะได้เหนือกว่าซานติโน่นิดนึง
ลอยอยู่ไหน
แต่ข้อเสียก็คือมันตั้งที่ตำแหน่งบางตำแหน่งไม่ได้ต้องเล็ง
พี่บุญไปดักตรงไอ้บันไดเลยผมไปดักไม่ได้ ผมตั้งกับดักระเบิด
ของฟรีของฟรี ชอบจริงๆครับ
ได้มาแค่สี่คิวน้อยมาก
ลุงว่าตัวหนึ่งเอานกมาอีกคนหนึ่งไม่ได้นกมานะครับถ้านกมาเนี่ยเหมือนจะไม่ล็อก
คิวเดียวเอง
พัดไม่ขึ้นหรอก
แต่ถ้า คนนี้เอานกมายิงไม่ล็อกนะครับ
เอาโดนระเบิดตัวเอง
ถ้าใครไม่เอานกมาเนี่ย คือมันล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันก็ดีอย่างครับแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่านกเนี่ยมันจะ
ตัว
ปรับความเร็วในการลง น่าจะเท่ากันเลยแหละก็คือนกไม่จำเป็นต้องเอามา สำหรับตอนที่ลงเครื่องครั้งแรกนะ ครับ
I placed the portal go.
รู้สึกว่าความเร็วจะเท่ากันเลย แต่จะต่างกันแค่ตอนที่ว่าเราเกิดใหม่แค่นั้นเองครับ ไปครับสามตัวสุดท้าย เพื่อนขนาดนี้เราก็คิดว่านี่ครับไอ้วอลเขียว
เจ็บหนักนะไอ้ตัวนั้นเจ็บหนักแล้ว
ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ
มาวายินดันวายิน
ตัวสุดท้ายนะครับอยู่ไหนแค่นั้นเอง
เอ้า
เจ็ดคิวหลอมแหลมครับ
อยู่ไหนอ่ะ
วันนี้ลุงบุญเจ้านาวินแล้วก็
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
สมจิตใช่ไหมไม่รู้ว่าใครครับเป็นเพื่อนกับลุงในเกม
อยู่ไหนขึ้นจีนอยู่นะ
กับพาทีมบูย่า
ไม่มี ถือโดนหน่อย
อย่างสวยงามนะครับสามคนนี้
บนเขา
อ๋อบนเขา
ละทันไหมละทันไหม
เห็นแล้วกันนะ เอ้า
หวานเจี๊ยบสมจิตเก็บไป
อี ไม่เสีย ไม่เป็นไร
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ
ถ้าชอบ้คลิปนี้ยังไงก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดหน่อยแล้วกันครับ
อื มโคตรสุดเลยล่ะตาแรกของวัน
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีพี
โอ้โหได้
หน้า
คิวเดียว
กับสไตล์การแต่งตัวหัวยักษ์ เปลี่ยนจากหมวกฟางครับซีซั่นนี้ขอใส่หัวยักษ์ในการลงแรงแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ
ที่เขาหวยที่เขาหวย
โอ้ยไวเกินนาวิน
นิ้วนิ้วมันไปโดน
นาวินนาวินอย่างไวเลยนะหาห้องอย่างไวเลยเดี๋ยวรอเกมหน้าครับเกมหน้าเดี๋ยวอาจจะรีห้องนะครับเกมหน้าครับ
ลุงลุง ลุงขอโทษนิ้วผมมันมันเด้ง มันโดน